สวัสดีครับ วันนี้เรามาทำแหนมเนื้อกันนะครับผม ง่ายๆครับ สูตรนี้เปรี้ยวเร็วนะครับผม ก่อนอื่นนำเนื้อไปบดนะครับ ใส่พริกใส่กระเทียม จากนั้นใส่ผงแหนมนะครับ ประมาณหนึ่งซองนะครับ เนื้อก็กะเอานะครับผม พริกกระเทียมก็กะเอาตามใจชอบเลยครับ เทผงแหนมใส่ลงไปเลยครับผม เทให้หมดซองเลยครับ จากนั้นก็คลุกเคล้าให้เข้ากันนะครับผม ให้เนื้อกับผงแหนมเข้ากันให้ดีนะครับ คลุกเคล้าไปเรื่อยๆครับผม ให้เนื้อเนียนนะครับ คลุกเคล้าขยำกันเข้าให้เนียนเลยนะครับผม คลุกไปเรื่อยๆครับผม เป็นแล้วครับสูตรนี้ครับ สองหรือสามวันนะครับผม เปรี้ยวเร็วนะครับผม เนื้อกับผงแหนมเข้ากันดีแล้วครับ จากนั้นนำไปห่อนะครับ ด้วยกระดาษฟอยล์นะครับผม กระดาษอลูมิเนียมนะครับผม ก็ตามใจชอบแล้วครับ ชิ้นเล็กชิ้นใหญ่นะครับผม ใส่กันในกระดาษอลูมิเนียมนะครับ ชิ้นเล็กชิ้นใหญ่ตามใจชอบเลยครับ จากนั้นม้วนอัดให้แน่นนะครับผม ม้วนให้แน่นนะครับผม อัดให้แน่นนะครับ ตามใจชอบแล้วครับผม ทำชิ้นเล็กชิ้นใหญ่ครับ ม้วนให้แน่นนะครับ สองชิ้นใหญ่ๆนะครับผม ทิ้งไว้ประมาณ สองหรือสามวันนะครับ ก็จะเปรี้ยวนะครับ สามวันแล้วครับผม เปรี้ยวกำลังพอดีแล้วครับผม หรือใครจะเปรี้ยวกว่านั้นก็ สี่ห้าวันได้ครับผม ตัดชิ้นพอคำนะครับ เนื้อเนียนแล้วครับผม สูตรนี้ลองทำตามได้เลยครับ ง่ายๆครับผม สูตรเปรี้ยวเร็วครับ ขอบคุณที่ติดตามรับชมนะครับผม ถ้าชอบคลิปนี้ก็ฝากกดแชร์กดไลค์